เบิ่งดูว่าเหลี่ยมไผหลายกว่า
เออ
เห็นว่าน้ำเน้มนี่
เออ
เอาเหลี่ยมไผเลยก็หลายกว่ากัน
ที่สอนไหม
ว่างานข่อยสูงบ่ได้ว่าข่อยแนมบ่ทันว่ะ
กูท่านเรียนอยู่โดดนี้ก่อนเลยจังสยานวะ
เก่งเก่งไม่เอาเอาแต่เหลี่ยม
เออ
เนอ
นั่นละ
เออเก่งไม่เอาเอาแต่เหลี่ยม
ไปสู่บ่ทันว่าตาข่อยบ่ดีว่ะ
มา
<laughs>
เหลี่ยมข่อยบ่ทันเบิ่นว่ะ
มา
คันเร็วๆเออ
เออ โอ้
มา
เออ
คือแล้วอาจารย์
มา
อืม
เขาฮอดบ่วะ
เออเออเอาแล้วกันหัวยิงๆกับหัวงอกรถ
เฮาสิเข้าฮอดมันบ่ได้ซีเรียสหรอก
เขา
เอาแม่
ที่เขาฮอต
ว่า
อืม
เอาแม่เย่ตัวนั้นก่อน
ได้เข้าฮอดอยู่บ่บ่บ่ไปไปนี่โลดเออ
เออเอารถตัวเย่
บ่บ่บ่เท่
บ่ดี
เท่น
บ่ฟัง
บ่
ะ
แล้ว
เท่บ่เท่
มันบ่เท
ล็อกเลยบ่มีตายางเลยอ่ะ
จัดสองได้เลยเว้ย
มันบ่เท
เอ
อย่าไปบอกเพิ่น้ตี
ย
อุ้ย
หนีแม่หนีแม่
อืม
บอกให้มึงหนีเดี๋ยวนี้
เออ
อ่า
เออเออเออ
ว้ายเด็ก เอาคุณเป็นไหนวะ
เข้างอดดิ
นี่แนว
โอ
เออ
โอ้
้ย
ย
เออ
ไม่มึงเลยบัวแดกมึงนะ
เออ
มานี่กูต่อมึงนะ
เออ
ใจเย็นๆนะอาจารย์ เดี๋ยวแต่เพิ่นเดี๋ยวบ่ต้องเห็นหยังบ่ต้องเห็น
บอ
โอ้
โอ
ย้
ย
โอ้
ยโอ้
ย
เห็นหน้าฮอดบ่เนี่ยว่า
ย
โอ้
เสีย
โอ้
ยมันสิไปใส
ยโอ้ ยล่ะล่ะ
มันสิไปมันสิเห็นยังนี่
อยู่การนอกคือเก่งเด็ด
มันสิ
เ
เนี่ย
ไปใส
ออ
เออ
มึงสิ
กูไว้กูไว้บ่เขา กูไว้บ่เขาเอ
มึงสิไปใส
อกูไว้
เออ
เออ
มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร
เออหนีไปไหน
เขาตาเนี่ยมันมีตัวอย่าง
มึงจะ
หนีไป
หรอก
ไปทำอะไร
ไหนหนีไปไหน
เออ
กดดิเอา
เออ
นี่กดดิ
กด
เออ
กดดิ
กดดิกดมึงกินกูแดกมึงอีกนะ
เออ เออ
หมดเลยนะมึงจะไปไหนกูถามมึงมึงจะเดินไหน
เออเออ เออ
เออ
จะเดินไหน
เออเดี๋ยวเจอเหลี่ยมเดี๋ยวเจอเหลี่ยม
แดกสองนะ
เออ
โอ้โห
กดไม่ทันแล้ว
กูเข้ามึงเข้าไปฮอตเนี่ยมึงเข้าไปมึงจะเข้าตาไหน เข้าตาไหนวะ
จับตานี่จับตานี่
เราจะเข้าตาไหนวะเดี๋ยว
เขาตานี่เขาก็ขาได้อาจารย์จับตานี่
เออเอา
เออซ้ำมันเข้าไปเอา
มึงเข้าตาไหน
เออ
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 มึงเข้าตาไหน
เขาตาได้กินพี่
เออ
เอาแดก
เอา
เออ
โอ้ยโหด
แล้ว
เออ
ครับโหดเนี่ย เอ้ย
เสียเปรียบมากบ่ต่อเฮา
เอ้ยมันมีอย่างนี้ละ
นี่นี่ขนาดไม่ได้ไม่ได้หกเหลี่ยมไหมเนี่ย
เปล่าคักๆเรียนฮอด
นี่เหลี่ยมว่ะ
เกือบชนะไม่ใช่ได้สักทีเนี่ยได้แต่เกือบ
เออเขาเอาตัวเดียวคดดันละตื่นเลยวะ
สั้นเด้ย่านความตายเนาะ มาหยังนี่
เอาเอาตัวเดียวว่าอุ้ยอุ้ย
โอ้มาหยัง
เฮ้ย
มีน้ำพุ
เออนี่นับพูดเลยล่ะ
หนึ่งนาทีปรับความเย็น
เอาเลยบ่วะ ห้วยไล่กินสองเลยแล้ว
โอ้วุฒพ่อมา คือบ่เนาะคือบ่เนาะ
เอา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 
คือบ่เนาะ คือบ่เนาะ
ไม่มีตัวอย่างอาจารย์ไปเลย
มันจะมากินสองเรานี่ เราจะไปยังไงวะ
ตั้งลำดิสองสองกว่าอะไร โอ้คนนี้อ่ะ
เปล่าแท้
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เออเออเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
อย่าหยุดยักนะ
เออ
อย่ายึกยักนะ
ขึ้นไปขึ้นไปเออ กินพี่ตัวน่ะ อย่า
เออเออ
โอ้
เจ็ดสองเลยอาจารย์
แห้งเหรียญแห้งสีบือตัวนี้
เอาอย่างไรเอาอย่างไร
ให้คนกินสามโลคิดว่า
โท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 
ในในกันในในเลยเนาะเออ
เออ
เอาเขามากินสองกูเฉยนะ
ก็บอกว่าจะกินสองอยู่อ่ะ
เออ
เอาไว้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 อย่าอ่อนแม่
เออ
กูขึ้นมาต่อเขาว่ะเอา
เหรียญนอนนะ
เออ
ก็โอ
เอ้
ยก็สิเต้นหลายโพดเอา
อ
นี่ยังวะ
สิไปไสเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆ
นี่ยังวะ
กูคือตันค่ะแต่นอบาน
อืม
ไปหนีพร้อมเลยเหนียว
ทางเหรียญนางอ่อนเนาะ
เออ
ฝึกให้หน่อยไอ้ฝึกให้อาจารย์หน่อย
ไปหนีก่อนนะ
กินเจ็ดกินแปดในหน้าวะ
ไปหนีก่อนนะวะ บ่ได้วะไล่
เอางี้
เอ้า
กินพี่ก่อนนะวะ
กูไปยังอีกว่ะ
เออ
คือไปแง่ซองอาจารย์
เออ
ทำไมกูเขาไปยังนั่นนะ มึงยังสองตัวบ่เมื่อกี้
โอ้ยเนาะ ให้หยังกินได้บัดนี้ เพื่อ ฮอนนี่ฮอนนี่ฮอนนี่บ่ฮอดบ่ให้กินดอก
บ่ได้คิดเลย
เอาแง่สอง
โอ้เฮาได้กินสองฟรีตัวนี้
โอ้ยบ่ได้คิดเลยนี่น้อง
ก็ลองเบิ่งทีละเฮ้ยอย่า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 ให้กินข้าวมุมหักขาบ่กิน
เออ
โอ
เอาไปใส่ได้นี่เอา
้
ลูกพี่ใครวะ
โอ้ยอ่อนดีๆวะ
นี่ยังวะผ่าตาไหนวะ
ลูกพี่ผม
ลูกพี่ใครวะ